สวัสดีครับพี่น้อง มาพบกับตาหน่อย ตอนแลงๆอีกแล้วครับผม มื้อนี้อุ้ยฮ้อน อู้ ต้มยำขาหมูครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห พาพี่น้องมาเบิ่งต้มยำขาหมู อือ ตุ๋นเปื่อยๆพี่น้องโอ้นะ ใส่ ใส่บักขามเปียกพี่น้อง อืม โอ้รากผักชี กับ เอ่อข่าตะไคร้ครับผมอืม โอ้โหมึงติล่ะ ชิ้นเอฟเลย กินกับน้ำพริกกะปิตาหน่อยตำน้ำพริกกะปิไว้แล้วครับผม เดี๋ยว พอมันเปื่อยแล้วจั่งเอาผักต้นหอมผักชีโรยหน้าครับผม ตุ๋นไปเรื่อยๆก่อนครับผม มึง สองขานี่สองขาหลัง คากิคากินี่ตาหน่อยมาผ่าเคิง ว้าว หุงข้าวเจ้าหุงข้าวสวยร้อนๆนะพี่น้อง แนวแซ่บ ต้มยำขาหมู นี่ปลาสลิด อู้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เท่าสามนิ้วครับผม ปลาสลิดปลาสลิดผู้ใดอยากได้ สั่งแพรว่าได้เด้อครับผมซอยอุดหนุนได้ครับผมปลาสลิด ทอดกินกับน้ำพริกครับผม ว้าว พักไว้ใส่ต้มยำครับผมเดี๋ยวตาหน่อยตุ๋นให้มันเปื่อยๆก่อน พามาเบิ่งปลาสลิดก่อน สั่งได้ครับ ว้าวปิดแก๊สแล้วเปียๆเลยพี่น้อง ใส่ผักลงไป ใส่ผักลงไปนี่โอ้โห ต้มยำขาหมู เปียๆครับผม กินกับน้ำพริกกะปิ ว้าว เปียคัก นะ สุดยอด นะเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับ